ตลาดที่น่าสนใจแล้วเราสามารถซื้อได้ที่เมืองไทยเนี่ยก็คือตลาดหุ้นฮ่องกงกับตลาดหุ้นจีนเนี่ยเกิดจากการที่รัฐบาลจีนเขาเงินใส่เข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นหุ้นที่จีนมันเริ่มที่จะเป็นเริ่มเป็นขาขึ้นในจุดเริ่มต้นแล้ว ถ้าเรารอช้าเดี๋ยวมันจะเหมือนกับหุ้น NASDAQ ที่มันขึ้นไปแล้วจีนเนี่ยจีนเขาก็ห้าม short sell ก่อนไปห้าม short sell แล้วยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับเขาก็เข้ามาซื้อเลยเพราะว่าเขาเชื่อมั่นว่าหุ้นของเขาเนี่ยโดนขายถูกต่ำกว่าความเป็นจริงนะเขาก็ต้องตั้งกองมาซื้อเลย แล้วจีนก็เริ่มที่จะเป็นขาขึ้นแล้ว ในกราฟเดือนเนี่ยรายเดือนเนี่ยเริ่มที่จะเริ่มดูดีขึ้น แต่ในกราฟ week เนี่ยมันเริ่มเป็นขาขึ้นละซึ่งไปต่อก็อาจจะไปขึ้นไปได้ถึง 3,200 3,500 เลยก็ว่าไป อันนี้เป็นจีนนะ
ครับ
ถึงเวลา AI เปลี่ยนโลก
人工智能改变世界的时候到了。
It's time for AI to change the world.
ภาษาจะไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป กรุงเทพธุรกิจ ฐานเศรษฐกิจ Post Today 3 สื่อเศรษฐกิจของ Nation Group เปิดฟีเจอร์ AI ให้ทั่วโลกติดตามความเคลื่อนไหวของไทยได้แบบไม่ต้องผ่านตัวกลาง อ่านและฟังข่าวข้อมูลเจาะลึกทันกระแส พบกับ AI 3 ภาษา ไทย อังกฤษ จีน 1 พฤษภาคมนี้
อืม
ใช่ไหมครับเราก็จะมีพวกที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ
อืม
ของเราก็จะมี volume ก็ใช้ได้นะครับ พวก DR นะครับ ตัวแรกก็คือ
นี่คือ DR ในหุ้นจีนหรือ DR ในฮ่องกง
ใช่ครับ ใน เดี๋ยวดูก่อนนะฮะอันเนี้ย CN01 เนี่ยเป็นหุ้นจีน300ตัวนะฮะ
ครับ
01ก็ไม่ถือว่าเป็นบัวหลวงนะฮะ
อืม
นะครับ80เนี่ยเป็นกรุงไทยนะครับ แล้วก็ CN Tech 01เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นหุ้น tech นะฮะ หุ้น tech ในจีนกับในฮ่องกง30ตัว
อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ย เราดู CN01 ก่อนนะครับ
ครับ
CN01 เราดูกราฟนะฮะเนี่ย time frame มันเริ่มตัดขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ week เพิ่งเบรกสัปดาห์แรกนะเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ยพี่ถึงว่าถ้าเราจะเล่นเราต้องเล่นจากช่วงมันเริ่มต้นที่มันจะเริ่มเป็นขาขึ้นนะฮะ
ฮะ
เราดูจากที่ผ่านมาเนี่ยครับมันไม่เคยทำขึ้นได้เลยนะเห็นไหมฮะเนี่ย
อืม ครับ
นะครับมันไม่เคยเบรกเลยนะฮะแต่นี่มันเริ่มแล้วมันเริ่มเบรกเนี่ยเบรกตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนตรงเนี้ยเบรกละนะครับแล้วก็ภาพของเมื่อกี้เราเห็นภาพใหญ่เนี่ยมันยกละใช่ไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็น tech 30ตัวในฮ่องกงนะฮะแต่เรารู้จัก
ครับ
tech จีน tech ฮ่องกงก็เหมือนกันละบาบาเทนเซ็นเสี่ยวหมี่อะไรพวกนี้นะ ที่เป็น tech อะนะฮะ
ครับ
ไปตูอะไรพวกนี้นะมันรวมอยู่ในไอ้30ตัวเนี่ยเป็น tech ใหญ่ๆนะครับ
อืม
ในไหนก็เป็น CN01 แต่ถ้าเราชอบตลาดหุ้นจีนนะฮะอันนี้ CN นะครับ CN เนี่ยเป็นหุ้น300ตัวเป็น A share A share คือหุ้นจีนนะในที่จดทะเบียนในจีนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ CN Tech นะฮะTN Tech อันนี้ก็จะเป็น Tech 30ตัวนะครับ CN Tech Tech 30ตัวจะเห็นว่า กราฟก็เริ่มที่ เริ่มที่จะ นะครับเริ่มเป็นขาขึ้นเหมือนกันนะเราอันนี้เราดูจากกราฟของเรานะก็จะเริ่มเป็นขาขึ้น นะครับ เราเห็นว่าหุ้นเนี่ยแต่ถ้าเราอยากจะเล่นเป็นตัวเนี่ย มันก็จะต้อง ไปเล่นที่ต่างประเทศแล้วล่ะนะครับ ที่เขาบอก
ครับ
global trade นะก็สามารถที่ไปซื้อได้นะครับ ในหลาย ๆ ตัวนะครับ Tencent เหลียวมี่อะไรพวกนี้ก็เล่นเป็นรายตัวไป แต่ก็จะมี เรื่องของต้องไปเปิดบัญชีเป็นพอร์ตต่างประเทศนะครับ เปิดที่เดี๋ยวนี้ก็เปิดได้เกือบทุกโบรกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซื้อขายวันหยุดเราหยุดเขาไม่หยุดก็ซื้อขายได้นะฮะ นะครับ
ครับ
ก็มีแนวโน้มที่ดีกว่าตลาดหุ้นไทยนะฮะ ซึ่งมัน
คือพูดง่ายๆคือพี่นิพนธ์กำลังจะบอกว่า
ยังลงอยู่อะ
หุ้นไทยมันยังไม่มาสัญญาณมันยังไม่มายังเป็นลงไปเล่นอันอื่นก่อนที่มันขึ้นกำลังส่งสัญญาณอย่างนี้ใช่ไหม
มันยังไม่มา ใช่ คืออย่างนี้อันไหนที่เขามาเราก็ไปนะฮะ
เออ
ไปแล้วจะดีหรือไม่ดีนะครับ นะครับ มันเหมือนกับพี่กำลังบอกว่า ตอนที่พี่ชวนไป NASDAQ อ่ะมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันอยู่ตรงเนี้ยแถวๆต่ำๆเนี่ยพี่บอกเฮ้ยไป
อืม
NASDAQ กันไหมใช่ไหม
อืมอืม
ตอนนั้นมันก็อยู่ประมาณ 13,000 คนก็โอ้ยจะเกิดนู่นนี่นั่นแหละแต่พอระบบของพี่พอ time frame week มันเบรกเห็นไหมฮะตรงเนี้ย
อืม
อันนี้พี่ก็ไปเต็มตัวเลยไป NASDAQ เต็มตัวแถวเนี้ยกูได้ NVIDIA ประมาณ120 130เองนะครับที่800อะนะครับ แล้วก็พี่คิดว่า tech จีนอ่ะมันไม่ด้อยกว่า tech อเมริกาหรอกนะฮะมันอาจจะ perform สู้ไม่ได้แต่มันก็คือ tech อะนะฮะ จีนนี่ที่ต้องบอกเลยนะว่าพี่ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญนะเพราะพี่อ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับ
ครับ
แต่เพราะนั้นถ้าเราไปผ่าน DR เนี่ยเขาก็ไปซื้ออะไรฮะเขาไปซื้อกองทุนอีกทีหนึ่งกองทุนที่ไปลงทุนในหุ้น30ตัว
อืม
นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไปซื้อA share 300ตัวเนี่ยคือเราก็สามารถผ่านไปทาง DR ก็ได้นะครับ แต่ DR มันจะไม่มีการ คิดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องแล้วก็การบริหารเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน ก็เป็นnatural hedge นะครับซึ่งตอนนี้ดูดีๆนะค่าเงินหยวนเนี่ยมันแข็งไงนะมันเริ่มแข็งนะ ถ้าเราไป DR เนี่ยเราจะได้2ต่อนะคือได้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนของเงินบาทที่อ่อนด้วยนะครับ อันที่2ก็ได้จากราคาของหุ้นที่เขากำลังจะ พื้นจากข้างล่างขึ้นมาหลายๆตัวนะครับ
อืม
อย่างเงี้ยก็ลองเลือกดูแต่หุ้นไทยเนี่ย ถ้าสภาพแบบนี้ก็ต้องไปหาหุ้นเล็กๆพี่พูดบ่อยๆนะว่าเมื่อกี้ที่พี่พูดถึง หุ้นที่ CN 01 CN Tech 01เนี่ยมันเป็น Public นะฮะเวลาวิเคราะห์ว่าใครเก่งไม่เก่งเนี่ยมันต้องไปดูไอ้ที่มันปั่นไม่ได้นึกออกปะ
ครับ อืมอืมอืม
แต่ถ้ามาเมืองไทยเนี่ยคุณไปเล่นหุ้นตัวเล็กๆนะฮะ AAI เลยเนี่ยคือมันปั่นได้นึกออกปะเอเชียเนี่ยมันปั่นได้ไงมันไม่ใช่การ
อืม
วิเคราะห์ของ นักวิเคราะห์นึกออกไหมฮะ คือมันเป็นหุ้นมือทำเข้าใจป่ะ อันนี้พี่เอ่ยชื่อหุ้นเลยนะไอ้หุ้นพวกนี้หุ้นมือทำนะ
ครับ
ครับซึ่งเวลาเขาลงก็หักหัวลงเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า เฮ้ยลูกค้าก็มาด่าเราอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะคนที่ฟังก็มาด่าเราอะนะฮะ คือเราก็ไม่ได้เชื่อมั่นในตลาดหุ้นไทยอยู่ว่าหุ้นที่เราเห็นขึ้นมันตัวเล็กๆเนี่ยมันก็มีกระบวนการทำราคาหุ้นนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้พื้นฐานนั้นมันดีจริงหรือเปล่าไง เพราะการเข้าไปเก็บหุ้นไว้แล้วก็ไล่หุ้นไปเนี่ยมันก็เป็นเหมือนที่คุณเดวิยากับผมก็มารุ่นเดียวกันนะครับ
ครับ ฮะ
คือวิธีการแบบนี้มันควรจะหมดไปจากตลาดหุ้นไทยแล้วถ้าไม่ดีก็ลงไปนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่า ไม่ดี ก็ยังฝืนที่จะปั่นราคากันแล้วสุดท้ายมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นในปี
How to use AI.
40 คือการปั่นหุ้นนะฮะอันนี้เราถามว่าเราเดินต่อไปแบบนั้นไหมหรือเราจะปล่อยให้ตลาดหุ้นไทยเป็นแบบนี้แล้วเราก็มาเหมือนกับว่าเอ้ยรักตลาดหุ้นไทย
ครับ ฮะ
นะครับ
อืม
เล่นแต่หุ้นไทยเนี่ยนะครับ ซึ่งเราเป็นโบรกเกอร์เราก็สามารถที่จะแนะนำลูกค้าไปที่มันจะเรียกว่าที่ชอบไหมที่
อ่าเข้าใจก็คือที่ไหนมันดีเนี่ยไปที่นั่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา
ดีกว่า ใช่ แล้วมันวิเคราะห์ได้มันวิเคราะห์ได้นะครับ
อ่าเข้าใจ อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยก็น่าจะกลับมาแต่ถ้าอยู่หุ้นไทย
คือ คือตลาดหลายประเทศเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ดอกเบี้ยขึ้นหุ้นลงดอกเบี้ยลงหุ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเหรอ
โอเคประมาณเนี้ยนะฮะ
อ่าประสิทธิภาพสูงกว่า
อันนี้ของเรามันอยู่ที่ว่าเฮ้ยเขาเล่นจบเกมเขาก็ทิ้งลงมาเลยโดยไม่ได้มีเหตุผลอะไรนะครับอย่างตอนเนี้ยกลุ่ม
อืมอืม
CP ขึ้นทั้งกลุ่มแบบเนี้ย
อืม
แต่เงินมันไม่ได้เข้ามาแบบเนี้ยมันก็อาจจะต้องไปขายหุ้นตัวอื่นมาเล่น CPF CPO CPX นะฮะ True อะไรเงี้ยมันก็ แต่เราไม่มั่นใจอะนึกว่ามันขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมหรือว่าเขาคิดว่า
อืม
Digital Wallet เจ้าสัวได้ตั้ง500,000 ล้านหรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องคิดทั้งกลุ่มเลยนะรู้นะ เราดูนะ
คือไอ้กลุ่
CPF
มเกี่ยวกับไอ้เนื้อส่งเนื้อสัตว์โอเคนะผมว่ามันเทรนด์โอเคนะแต่ถ้าทั้งกลุ่มนี้อันนี้ลำบากแล้ว
อาจารย์ เนี่ย อันนี้มันขึ้นทั้งกลุ่มนะดูดีๆดูดี
ตอบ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 ลำบากนิดหน่อย
ดูนะCPF เห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ CPF โอเค CPF โอเค
ดูต่อนะCPX นะฮะ
เออ
CPX ก็ขึ้นครับ มาพร้อมกันนะต้องใช้เงินมากพอสมควรฮะ CPX ก็ขึ้นเห็นไหมฮะ
อ่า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 
เนี่ย CPX ก็ขึ้นCPO
เออ
CPO ก็ขึ้นครับ
อืม
ขึ้นทุก CP เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ True ก็มาด้วยคนละธุรกิจนะ
ก็นั่นน่ะสิ
True ก็มาด้วย True มาด้วย
คือที่มันตอบยากว่ามันเอ๊ะมันไม่น่าจะมันไม่น่าจะพร้อมกันอย่างนี้คือถ้าเกิด
มันอะไรไงเอา แต่เป็นอีกเจ้าสัวหนึ่ง นะฮะนี่เจ้าสัวเซ็นทรัลลงฮะ
เออ เออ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 
แปลกนะเอาทำไม CRC ขึ้นนะCPX CPO ขึ้น
เออ
CRC ทำไมไม่ขึ้นนะ
เออ เออเออเออ
เจ้าสัวเจริญก็ไม่ขึ้นนะขึ้นเจ้าสัวเดียว
เออ
เมื่อกี้ต้องบอกว่าหุ้นไทยมันเล่นยากไงมันไม่ได้วิเคราะห์เชิงพื้นฐานเนี่ย
อืม
มันโดยอะไรเราก็ไม่ทราบนะ
ต้องวิเคราะห์ เชิงคุณภาพแบบซับซ้อน
สลับซับซ้อน <laughs> วิเคราะห์อย่างนี้นะฮะ
<laughs>
CCP CCP ขึ้นเพราะ CP เนี่ยถือ CPO
อ่า
แล้ว CPO ก็มาถือ CPX อีกทีนึง
อ่า
เพราะฉะนั้นมันเริ่มจาก CPAXT เนี่ยแล้ว CP ก็ถือแต่ทูขึ้นเนี่ยอันนี้อธิบายลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อ CPAXT ขึ้น CPALL ก็ต้องขึ้น
แล้วทำไมเซ็นทรัลรีเทลต้องลงอ่ะ ทำไมเซ็นทรัลรีเทลต้องลงอ่ะ
CP อันนี้ไม่มันเป็นไงอธิบายไม่ได้ไง อธิบายยังไง
<laughs> เออเออเออ
ใช่ไหม แต่เราเป็นนักเทคนิคเนี่ยแล้วก็นักพื้นฐานด้วยเนี่ยเราก็พอที่จะ
เออ
คือไม่รู้หรอกว่าอะไรนะครับดูกราฟไปก่อนในทรงกราฟนี่ยังลงหลุดเราก็ยังไม่เล่นไงเราถึงบอกว่าอ้าวงั้นคุณไปจีนไหม
ดูกราฟไป เออ
มันเพิ่งเริ่มต้นเหมือน NASDAQ นะแต่มันจะแรงเหมือน NASDAQ ไหมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่กำไร 10-20% 30% ไม่ได้ 200-300% เนี่ย เหมือน NASDAQ อ่ะก็มีโอกาสนะมันอยู่ที่ต่ำ
ก็แปลว่าสัปดาห์นี้พี่นิพนธ์บอกว่าหุ้นไทยยังรอก่อนอย่าเพิ่งเข้าให้ถ้าจะไป
ก็วันแรกมันไม่เข้าอ่ะคือตามที่พี่บอกไว้ว่าถ้าพฤษภามันไม่เข้าคุณก็รอสิงหาก็มันไม่เข้าไง
อ่า ถ้าถ้า
คุณก็รอไป
ถ้าจะไปตอนนี้ไปจีนก่อนแล้วรอดูอาการก่อนถูกไหม
ไปจีนก่อนไปจีนก่อนนะเอางี้คุณเอพิยาปีที่แล้วเราไป
อ่า
NASDAQ เราได้กำไรมา 200% ใช่ไหม
ครับ
ปีนี้เราไปจีนเราอาจจะกำไร
ครับ
50% ก็ได้ไง ในขณะที่เรากลับจาก
อ่า
NASDAQ กลับจากจีนไทยยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
ต่ำกว่าเดิมต่ำกว่าเดิม
เรากำลังพูดถึงเงินไม่ใช่แบบว่า ล้านสองล้านเรากำลังพูดถึงเงินคนทั้งประเทศที่มันเป็นก้อนใหญ่นะ
อืม
ว่าคุณจะไปลงทุนที่ไหนไง
อืมอืมเข้าใจเข้าใจไอเดียสัปดาห์นี้เข้าใจไอเดียเพราะฉะนั้นหุ้นไทยไม่มีตัวฝากไว้เลยใช่ไหมฟังดูอย่างนี้
ใช่ไหมครับ ใจเดียว อ๋อมีตัวเดิมครับ
ตัวอะไรครับไทยคมเหรอ
ตัวเดิมครับไทยคมครับ
อ่าเปิดไทยคมหน่อยสุดท้ายละพี่นิพนธ์ส่งท้ายหน่อยไทยคม
ไทยคมเนี่ยพี่จะอธิบายให้ฟังครั้งสุดท้ายเลย
ยังไง เอาเลย
นะครับว่าไทยคมเนี่ยมันเป็นหุ้นพื้นฐานที่ชัดเจน
เอาเลย อืม
ธุรกิจที่ทำคือผูกขาด เรื่องดาวเทียม นะฮะ
อืม
แล้วก็ได้สัมปทานดาวเทียมไปแล้วสัมปทานดาวเทียมเนี้ยนะฮะดาวเทียมที่จะยิงเนี่ยปี70เนี่ย68กับ70เนี่ยจะทำให้กำไรของเขาโต4เท่าจากวันนี้
อืม ใช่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 
นะครับจากกำไร400 เนี่ยจะกลายเป็น 2,000 ล้าน
หลังจากนี้กำไรจะเพิ่มขึ้นกี่เท่าไม่รู้แต่หลังจากนี้จะกำไรเพิ่มขึ้น
ถ้าเขาขายช่องสัญญาณครบนะฮะ
อืม
แล้วตอนนี้เขาขาย break even ไปแล้ว 50% ให้กับฝรั่งเศสนะฮะไอ้ไทยคมเนี่ยมันไม่ได้ส่งสัญญาณเฉพาะในเมืองไทยนะมันครอบไปทั้งคนที่350ล้านคนที่อินโดนีเซีย
ครับ อืม
ที่อินเดียอีก 1,400 ล้านคนนะ
อืม
มันหมุนมันวงจรมันต้องอยู่ในวงจรของประเทศไทยแต่คลื่นสัญญาณของมันเนี่ย มันอยู่บนมันส่งมาไงมันไปได้ไกลนะครับก็คน 2,000 ล้านคนนะครับ
อืม
แล้วก็ตาม projection ลงทุนเท่าไหร่รายได้ได้เท่าไหร่เนี่ย แล้วก็ใช้ คิดแบบ discount cash flow เลยแล้วเนี่ยนะฮะ ราคาเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสัก17 บาทหมายถึงว่า
อืม
ประมาณการแล้วแต่เขาจะบอกว่ามันขายได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ แต่เท่าที่ตัวเลขก็คือว่า กำไรมันจะเป็น 2,000 ล้านต่อปีอ่ะไม่ใช่400 ล้านอ่ะ
อืม
โตขึ้น3เท่า
อืมอืมอืม
นะครับทางเทคนิคอ่ะคุณเอกทิยาดูทางเทคนิคนะเซ็กเป็นขาลงมันก็ไม่ได้ลงนะ ใช่ไหม แต
อืม่
กว่าจะส่งเดือนแรกกับปี68นะดวงแรกเนี่ยเป็นดวงเล็ก และอีกดวงหนึ่งคือปี70นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถบอกได้ว่า ถ้า อันนี้ก่อน ว่าหลังจากที่ รู้หมดแล้วนะครับปี70ยิงแล้วเนี่ยเราขายขึ้นสัญญาณได้เท่าไหร่ก็จะรู้ ประมาณการกำไรเลยล่ะนะครับเพราะว่ารายได้ถ้ามันได้เป็นระยะเวลา15ปีเต็มๆนะจากคนที่เช่าช่องสัญญาณนะฮะ
ครับ
อันนี้ความเสี่ยงก็มีอยู่ว่าไอ้คนที่เช่าแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเขาเกิดยกเลิกสัญญาอันนั้นก็เป็นความเสี่ยงในทางธุรกิจอันนี้ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ นะครับ
อืม
ราคาก็ควรจะไปอยู่ประมาณสัก21 บาท โดยประมาณ
ครับ ครับ
ถึงปี 70นะครับ
อ่ะ อ่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่ถ้าเกิดพอรายได้เข้า
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อเนี่ยก็ต้องเป็นนักลงทุนนะนักลงทุนและเชื่อเรื่องปัจจัยพื้นฐานเป็นคู่ growth stock นะครับประมาณนี้นะครับ
หรือหน่อย